วิน ดีเซลชวน เดอะร็อคร่วมปิดฉาก Fast and Furious สิบ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ เรามาพร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหว แล้วก็ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับแวดวงภาพยนตร์นะครับ ติดตามได้ที่นี่ที่เดียว Major Group ครับ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ The Rock Dwayne Johnson เองเคยประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าสำหรับเขาเนี่ยพอแล้วกับหนังชุด Fast and Furious หลังจากเจ้าตัวมีปัญหากับวิน ดีเซลที่เป็นทั้งนักแสดงนำแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสร้างของหนังชุดนี้ครับแต่ล่าสุดทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับเมื่อจู่ๆวิน ดีเซลบอกอย่างเป็นทางการครับว่าอยากให้ The Rock กลับมาร่วมงานในหนังชุดนี้อีกครั้งหนึ่งครับประเด็นนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อวิน ดีเซลเขียนจดหมายเปิดผนึกลงใน Instagram ส่วนตัวถึง The Rock ครับแล้วยังบอกอย่างชัดเจนครับว่าอยากจะให้อดีตนักมวยปล้ำชื่อดังเนี่ยกลับมาร่วมงานในหนังชุด Fast and Furious อีกครั้งหนึ่งในหนังที่จะเป็นการปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดครับโดยวิน ดีเซลสาธยายว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วโลกกำลังต้องการบทสรุปของ Fast สิบมันถึงเวลาแล้วตำนานกำลังรอคอยอยู่โดยวิน ดีเซลย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าขอให้ The Rock จำสัญญาที่ทำไว้กับปาโบลนั่นก็คือพอล วอลเกอร์นะครับว่าต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ทำ Fast สิบให้กลายเป็นหนังที่สุดยอดแล้วยังบอกว่า The Rock เนี่ยคือส่วนสำคัญของแฟรนไชส์นี้ไม่มีใครมาแทนที่ตัวละครลุค ฮอบส์ได้ครับ ปัญหาส่วนตัวระหว่างวิน ดีเซลกับ The Rock ดเวย์น จอห์นสันเนี่ยกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะครับแม้สุดท้ายทั้งคู่จะยืนยันว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วแต่ The Rock ก็เคยประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าเขาจะไม่กลับมาเล่นหนัง Fast and Furious อีกแต่ก็ยังไม่ปิดโอกาสที่จะกลับมารับบทเจ้าหน้าที่ลุค ฮอบส์ในหนังภาคแยก Hobbs and Shaw แต่อย่างใดครับแน่นอนว่าการที่วิน ดีเซลเนี่ยถึงขั้นเรียกร้องให้ The Rock กลับมาปรากฏตัวในหนังภาคที่สิบเนี่ยก็น่าจะทำให้ความหวังที่สองซูเปอร์สตาร์จะได้กลับมาเจอกันไม่ปิดประตูลงซะทีเดียวครับโดยมีประเด็นข่าวขำๆที่หลายคนสังเกตได้อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือรูปที่วิน ดีเซลโพสต์ลงใน Instagram พร้อมกับข้อความนี้เนี่ยหลายคนสังเกตว่ารูปมันเหมือนไปโดนตกแต่งมาครับเพราะว่าในรูปที่เราเห็นวิน ดีเซลโพสต์เนี่ยทั้งคู่ดูขนาดร่างกายดูตัวเท่าๆกันครับแต่ในขณะที่ความเป็นจริงแล้วคือทั้ง The Rock ทั้งวิน ดีเซลเนี่ยมันยักษ์ใหญ่ทั้งคู่นะครับแต่ The Rock เนี่ยสูงสองเมตรครับส่วนวิน ดีเซลสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับซึ่งถือว่าสัดส่วนต่างกันพอสมควรครับเรียกว่าเหมือนจะดูสงบศึกแต่ก็มีการแอบกัดกันพอขำๆอยู่เหมือนกันครับโดย Fast and Furious ภาคสิบเนี่ยจะเป็นหนังที่ปิดฉากเรื่องราวของเหล่าแก๊งซิ่งครับที่กลายมาเป็นสุดยอดทีมปฏิบัติการพิเศษระดับโลกแต่อย่างที่หลายคนจำได้ครับว่า Fast and Furious ยังจะเหลือให้ชมกันอีกสองภาคนะครับเพราะว่าหนังภาคสิบจะถูกแบ่งออกเป็นสอง part นั่นเองครับหนังทั้งสองภาคเนี่ยได้จัสตินลินมากำกับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีกำหนดเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับโดยในหนังภาคจบจะต้องมีการรวบรวมดาราที่เคยปรากฏตัวแล้วก็มีบทบาทในหนังชุดนี้ให้กลับมาอำลาใน Fast and Furious อย่างแน่นอนครับซึ่งถ้าเกิดตัวละครต่างๆได้กลับมาอำลาแฟนๆอย่างเป็นทางการก็จะเป็นการปิดฉากที่ยอดเยี่ยมครับแต่ในทางกลับกันถ้ามันมีใครบางคนไม่กลับมาปรากฏตัวมันก็คงจะดูงานกร่อยๆไม่น้อยนะครับแต่สุดท้ายเราอาจจะต้องลุ้นกันจนถึงวันเข้าฉายครับว่า The Rock Dwayne Johnson จะกลับมามีบทบาทหรือว่าจะกลับมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้หรือไม่ จริงๆ ก็คล้ายๆกับใครที่กำลังลุ้นนะครับว่า Spider-Man สาม คนจะกลับมารวมกันใน Spider-Man No Way Home หรือเปล่าครับ นี่แหละครับ เรื่องของ Fast and Furious ครับ กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ The Rock Dwayne Johnson ครับ เรียกว่าเรื่องนี้ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันอีกเยอะเลยแหละครับ แล้วผมจีนวิวไฟเดอร์กับเราทีมงานวิวไฟเดอร์ขออาสารายงานความคืบหน้านั้นก็แล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ